สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ วันนี้ก็จะมาเจอ deck เกียร์กับเกียร์นะฮะเป็นสายลอตเลเจนกับสายเสือนะครับมาเจอกันนะครับอ่านี่สายลอตเลเจนเริ่มก่อนเลยเลยนะ
โอเคเออ
เกียร์ชุดศูนย์สี่กับชุดสิบสองนะสิบสามใช่ไหม
ไหลจั่วมามามาผ่านผ่าน
จั่ว
มันเกินไปอะ
อะไรเนี่ยไรจั่วหนึ่ง
เกียร์เหมือนกัน
โอ้โห
เกียร์เหมือนกันที่ไม่เหมือนกัน
ตีตีตี
ปล่อยมา
เช็ค
คงไม่ทิ้งหรอกเออ
มา
ฮิว
มีฮิวมีเทค
นั่นไงทิ้งหนึ่งแล้ว จัวหนึ่งเริ่มต้น จัวหนึ่งแอะ โอเคลอดเบรกบายหนึ่งจัวหนึ่ง
ใบเกรดสี่ครับเกรดห้าไปไหนอะมีบายไหม
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่แล้วครับ
ไม่ได้ใส่
ต
รีบเกินีไป
หมื่นเดียว
หมื่นสามไหมบวกสามพัน
ไม่บวกครับช่องเรีย อันนี้ช่องเรียอย่างเดียว
อ๋อ
หมื่นเดียวเท่านั้นหมื่นห้ามิดแล้วโอ้ยยะ
ไม่ได้ใช้แดมอะ
เออเขาไม่อยากจะใช้ damage ด้วย
แปะเกียร์สอง
ให้ฟรีคิวเลย
เกียร์สองเลยผ่านผ่านผ่าน
ตัวนึง
ได้จั่วเพิ่มเออโอเค
อ๋อจบเพิ่มเห็นละเครียดนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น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 
หุย
ทิ้งมือหนึ่งบอกขี้
มันจะบวกอีก
ไป
เดี๋ยวนะบวกขี้เลยเหรอ
อันนี้คีย์เดียวคีย์เดียวแวน
ปล่อยมา
อืม
ไม่มี
ไม่มีคิดที่คอนแวน
บ้าจริง
ที่ไม่เข้า
ทิ้งฟรี
จวดหนึ่งโอเค ไลท์
ไม่หาตัวบูทมาบูท
เพราะฟอร์ดแวน
บูทก็สิบแปด
ไม่ใช่ตีก่อนเลยนะ
อ๋อ
บูทตีก่อนเลยสองคี
อืม ทิ้ง หาเลย โอเค
เราเชื่อมั่นในเด็กว่าเราจะได้ trigger กันไหมแต่มันทรยศ
แต่ปกติมันจะทิ้งไอ้ตัวตัวโกง มันจะเป็นยี่สิบสาม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
แล้วฝ่ายตรงข้ามถ้าเป็นเกรดหนึ่งนะ
ไม่มีไง
อัดหน้าหน้าเมื่อยเลย
แต่เธอไม่มีสินะ
ใช่แล้ว
เมื่อยเลย
ไม่มี
โอเค สกิลถูกไล่ความสองจัวหนึ่ง ว้าวเสียงแจ๋ว
เจ๋ง
จริง
เจ๋ง
ยังได้สามไดเฉย
ได้แค่สามไดเท่านั้น
อุ้ย
โอเค
อุ้ยยี่สิบสอง
ตั้งเป็นยี่สิบสามไว้
ไม่ยี่สิบสามเนี่ย
ยี่สามเอง เบาๆ จริงๆนะสามได้เลย
แพง ปล่อย
สามได้เอง
ปล่อย
ฮิวจิกเกอร์ พลังข้าง
เฮ้ย
ไม่มี คีแวนพลังข้าง
ฮิวพลัง
โอ้โหฮิวฮิวได้
อุ้ย
ฮิวกันรัวๆ
หมดเด็กแล้วเว้ย
เอสี่สามทั้งหมด รวบยอดให้แล้ว
อืม
สี่สามเอง
ไม่กาดก็ไม่ได้
อ๋อ นี่
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
จบเทิร์น
เอ้ยไม่พอ
อะไรอะ
สามหมื่นสามหมื่น
อันนี้สี่หมื่น
อ๋อสี่ห้าเออ
สี่ห้าแล้ว
สี่โอเค
สี่ห้าโอเคสามหมื่น
จัว
ผ่านเลย
เออ
ไลท์ใหม่ฟอร์ดแวน
อ๋อ จัวเพิ่ม
แล้วก็ทิ้งมือเพิ่ม
ถูกต้อง ทิ้ง
อืม ถูกทิ้ง
pass
อืม
ตัวนี้ อืม ตานี้คือตาแห่งความพินาศจริง โคตรพินาศเลย
เกียร์น่ารัก
อืม
จีจีนะ
อะสามคีย์เลย
อย่ารีบ อย่ารีบ อย่ารีบ
เสือมาเรียว
เสือมาเร็ว แต่ว่านะ เสือในกรงเหลือแค่ใบเดียว
นานี่
อ้าว โชว์แล้วในมืออีกใบหนึ่ง
จริงแจ๋ว
อ้า
อ่าหาตัวโกงมาบนของ
จริงแจ๋ว
อ้
อ่ายัด
ช่วยเขา
า
ใส่กองเลย
ใบหน่อยเร็ว
อืมเอ้ย ไม่ทิ้งมือหนึ่งใบบนได้บนขี้เหรอ
เออวันลืม
อืม
ลืมลืมลืมอืมทิ้งอะไรดี นึกไม่ออกแล้วเอาจริง ไอ้ที่เจอแบบดอกนี้
คิดหนักเลย
แย่เลย
เข้าไป
นี่
โอเค
เอ้ย
นี่นี่บวกบวกคีย์ด้วยไหมทิ้งอีกใบหนึ่ง
อันนี้
มา
อ๋อจะทิ้งใบเอ้ย
นี่ไปเลย
เอ้ย
เอ้ย ออินแล้ว อไม่ได้นะเขาแค่หนึ่ง damage เอง
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใครสน
ให้สนด้วย
อุ้ย
ตี
ออบอร์ด โอเค
ไป ความ damage หมด มี damage เดียว
มีได้แบบเดียว
สวยซะงั้นเอาแล้วดูสวยไปเลย
ลบชิว
สองห้า
สักครู่สองห้า อืม
สามได้สามสามได้สามคิ
เดี๋ยวนะ
แง่
มิดเลย มีค่าคอร์สอืม แปะสามได
มา
ไม่น่าเลย
สามได้ไป
มีสองคิ
เฮ้ย มาต้องคีย์เดียวกัน ไปเลย
ยี่ห้า
ยี่ห้าเอ้ยไม่ใช่
ยี่สิบห้า
เอาใบใบ
โอเค ห้ามหนึ่ง
ใบ normal ไปเนี่ย
ห้ามหนึ่งเนาะ
คีเดียว
ใบอะไรก็ได้
อ้าวก็ไปสิ
หนึ่งสามสิบสาม
เก็บไว้ทำไมล่ะ ก็สู้
ได้จั่ว
ไอ้โจทย์หนึ่งโจทย์ที่อืมไม่วะ
เจ๋งแจ๋วสองขี้เนาะ
ใช่แล้ว
ปล่อยเลย แปะ ไม่มีทิก
มาเลย
จั่ว
เอื้อ
อืมอืมอืมเราจะมาบินด้วยกัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ ตอนนี้มีแค่ห้า มีแค่ห้า
แง่
เออทิ้งไตตามนี้อืม
อืม
สองกับหนึ่งปุ๊บปุ๊บ
ไม่มีอะไรให้เสร็จก่อนเลยเหรอเพิ่งแค่เกรดห้าเองนะ
รีบรีบไป ได้แค่ห้า
แค่สามได้ธรรมดา
เราจะเกมช้ากันอย่างนี้จริงๆหรอ
อะ นั้นใช้ skill ถูกทิ้งใช่ไหม
อืม skill นี้อย่างเดียว
โอเค
เดี๋ยว อย่างนี้
อืม
พัตเตอร์บาร์หนึ่งคอจั่วหนึ่ง
ไม่น่าจั่วเลยรู้สึกได้
ใช่
เหมือนกันเลย
ไม่น่าจั่วเลยบางที เดี๋ยวนะ โอเค เริ่มเลย สามได้
ไป
ยี่ห้า
ไป
เสียงสูงดีนะ
ไปไปไป ไป ไป ไปไป
หนึ่ง สองอะ มาบทได้ เอาขีแวนพลังข้างนี้
คีแวนพลังอืม
โอเค อันนี้
สามสิบ
สามสิบบายหนึ่ง
อุ้ย
โอเค เป็นเก้า
อืมเก้า
นับแบบหนึ่งสองสามสี่
ห้ามหนึ่งเหมือนเดิม หนึ่งหรือสูงกว่า
ไป
ปุ๊บปุ๊บพอโซจั่ว ผ่านเลย อ๋อไลฟ์ฟอร์
แป๊บหนึ่งสอง
จะไลฟ์เลยเหรอ
ไม่หรอกนะคิดมากอะ
มันได้นี่
เธอจะไลฟ์โดยที่ไม่สนอะไรเลยเหรอ
คิดมากนะพี่
อืม
คิดมากนะ
ศึกแหกกฎชัดๆอันนี้ คอก่อน คอก่อน
เทคนิค
ทิ้งมือ โอเค
คิดมากนะ
บวกห้าพัน
เนี่ยวนมาแล้ว
หนึ่งใบกับ
อืม
จิจิได้จัว
ตัวหนึ่ง
โอเค
ทิ้งไป
โอเคจริงใจ เอาไตกองมาไล่เล่น
มันถูกต้อง ทิ้ง เทคนี้ทิ้งอีกไว้
โอเค โอ้ย สามคิสามคิสองคิโอเค
มันเฮ้ยคำนวณมือพลาดเลย
ขอเพิ่ม
พอเพื่อ มือเท่าไหร่ เยอะอะ
สิบ สิบพอดี อืม
เยอะจัง
อืมเดมสาม
ไปเลยแล้วกัน
เอาไม่ลบชิวนะ โอเค
ใช่ใช่ใช่
แต่บวกหมื่น
โอเค ทิ้งคอร์สอันนี้
กูทิ้งใช้ skill ได้ไหมไม่ต้องทิ้งอ๋อต้องทิ้งได้
นี่ก็ ไม่ได้ครับ เฉพาะเมนเฟส
turn อ๋อ
อ๋อข้างนี้
สามคีหมดเลย
โอ้ย
อ๋อข้างนี้
โอ้ย ขออีก ได้หนึ่ง โอเค
อืม
สามได้ แต่สามคีย์นี่ต้องกันหมดเลยนะเนี่ย
มัน
กันทุกทุกเลน
เงินทุกเลน
เบาไปก่อนอ่ายี่สิบสามสามสาม
สามสาม
พลังคิวไม่ลบ
ใช่สามสาม
ก็สองห้า
จากสองห้าสี่สาม
อันนี้สิบแปดยี่แปดสามแปดสี่แปด
พีจีก็ได้ งอนแล้ว
ปัน
จั่วเดี๋ยวนะ
ฮะเอาล่ะ เทิร์นหน้า เทิร์นสุดท้าย
โอเค
เออ
อันนี้ สกิลโซบาสสกิลเอ็กบายเรียสองใบ
อืม เขาไม่ให้เข้า turn ด้วยอะสิบเก้าไหม
เปิดสาม เปิดสามอืออือ
สิบเอ็ด
เฮ้ย เฮ้ย
สิบเอ็ดมันต้องใบเท่าไหร่สิบเก้า
ไม่เอา
ได้สิบเอ็ดเองครับ
ไม่เอา
เป็นไรอะ
ไม่เอา
เอาก็ได้นี่ ใบหมดเลยได้ไหม
มาบายได้ใบเดียว
ใบใบเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็คอสอง
อืม
โอเค ไป ไปตา
โอ้โห
สิบห้า
โอ้โหลอตเลเจนด์สองใบ
อุ้ย มาอีกรอบหนึ่ง
ไอ้สามใบ
again please
เอ้ยไม่ใช่ไอ้แมตเทอรี่แฟร์สามใบ
สิบห้า ลอตเลเจนด์ไปไหนแล้ว ไปสุดท้ายอยู่นะ
ใบสักตัว
ใบสุดท้ายอยู่แถวนี้ไหม
ครบแล้วสิบเก้า
อยู่ในดอกไหม อยู่ในดอก
วัน
อยู่ในดอกไหม
อะแล้วตัววนอยู่ไหน
ตัววนอะ
นั่นสิ
มีแต่ตัววนอะที่ทำได้อะ
สิบเก้า
อะอีกรอบอีกรอบไหม
อีกรอบเออ
เดี๋ยวนะอันนี้สาม
อืมครบแล้ว
น้องน่ารักอะเอาใบศูนย์ไป อืม แล้วก็
สิบเก้า
คอคอนี่แทน
อ้าว
ไม่ติด
อ้าว
สิบเก้าแล้ว
วน
สิบเก้าแล้ว
วนให้ได้
เอาอะไรมาวน
อ้าว
อ่า
อ้าวพี่ชาย
เอาแล้วเอาทิ้งเอาเอาเอาไม่มีสไตล์ตัวอื่นแล้วเหรอ
ไม่มี มีแต่ไอ้เหี้ยเนี่ย
เจ๋งแจ๋ว เดี๋ยวนะ มือเท่าไหร่นะ
เอา เอาหกใบ
หกใบสิบสาม
เฮ้ยคุณ
อ้าว เหงาเลย
คุณช่างกล้า
ใช่ใช่ใช่
นี่เอาไปเลยให้
ไอ้ยะเอาไปยี่สิบสาม
นี่เอาไป
แล้วตัววนไปไหน
ทิ้ง
ใส่ตั้งสี่ไม่ขึ้น สองได้นะ
อืม
อืมไม่มีอะไรเลย นั่นไง
นี่ไง นี่ไงสองตัว
เจ๋งเจ๋งแจ๋ว เอาห้ามหนึ่งหรือสูงกว่า
เฮ้ย เท่าไหร่อะ
บายเพิ่ม
โอ้โหสองสองฟอเอาไปเลย
เข้าโซจั่ว ไม่มีอะไรผ่านเดิน
จัว
อะสนุกกันแล้วกันตานี้มา
ฮะจงดูไว้ซะ ไล่
ผมนี้
นี่
ได้แต่มองพีจีที่อยู่ในดอก
ไหลไปเลยครับ
ทิ้งมือ
โอเค บอกได้บอกที่โอเค
คอ
เบรฟจะเอ๋
ไปเลย
ออินแล้ว
เท่าไร
บึมบึม
บึม
เบิ่มตัวหนึ่งโอเค
สองหมื่นสองหมื่นห้าสองหมื่นห้ากับอีกแปดสามหมื่นสาม
สามสิบสามฮึ
คุณเช็คได้ normal สองใบนี่
ปล่อยมา
เอาสามคีอะ
ฮิวอยู่ได้
ฮิว
อยู่ได้
อืมเผาไอ้นี่อะเฮ้ย เผาไอ้นี่
ยังจะคีอีก
โอ้ตีคี
สามคี
เผาให้คีแวนเผานี่
การันตีหนึ่ง สอง สามบอด
เออ
โอเค
ห้า
อุตส่าห์บายครบ
เกือบ
ไปครบ
แต่ของไม่มีเล่น
ของเพิ่งมา
นะ ก็ฝั่งของเกียร์เสือชนะไปนะครับ
เกือบแตก.